สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันในช่อง เก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระ กันเช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ครับ เป็นพระ ที่ผม เพิ่งได้มาใหม่นะครับก็ มาส่องด้วยกันนะครับ เป็นพระนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดห้วยเขนนะครับผม นะครับผมจะพามาส่องธรรมชาตินะครับเนาะ ธรรมชาติแล้วก็ องค์นี้ผมจะชอบเป็นรอยตะไบนะครับรอยตะไบเก่านะครับ นี่ครับเนาะเก่า นี่ครับรอยแทงตะไบเก่านะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นี่ครับ นี่ครับมีคราบ แบบว่าผิวกลับนะครับเนาะไม่คมเลยนะครับ มีคราบเข้าไปอยู่ในร่องรอยตะไบนะครับ แล้วก็มีนะครับ มีเหมือนน้ำทองนะครับเนาะวิ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับ ตามซอกนี่เหมือน <coughs> ผมดูเป็นพวก ดินนะครับดินขี้เบ้านะครับ ฝังนะครับ เป็นดินขี้เบ้าฝังนะครับ นี่ครับดำๆนะครับ นี่ครับ ข้างก็เป็นรอยตะไบนะครับตะไบเก่านะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ผิวทองเหลืองเขาก็ดูนะครับดูได้อายุนะครับดูไม่สดนะครับ เป็นทองเหลืองโบราณนะครับทองเหลืองเก่านะครับนี่ครับรอยแต่งตะไบ เก่านะครับ มาครับเพื่อนๆพี่มาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ เศียรท่านนะครับก็ นะครับตามสไตล์พระหล่อโบราณนะครับก็มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผม นี่ครับ รอยตะไบนะครับที่ผมชอบ ของพระองค์นี้นะครับ แล้วก็ตามผิวนะครับนี่ครับ ตามผิวมีนะครับ สาแดงๆนะครับสนิมขุมนะครับเลื่อยๆเลื่อยๆนะครับ ปกคลุมตามผิวนะครับผม นี่ครับ กี่เบาฝังนะครับหลังเศียรนะครับ ฝังไว้ในเนื้อนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เป็นคราบดินนะครับดินเบ้าฝัง ตามจุดที่ ตามซอกนะครับตามซอก นะครับ นี่ครับรอยตะไบเก็บนะครับเนี่ย เก่านะครับ นี่ครับ นี่ครับดินนะครับเนี่ยซอกนะครับดำเลยนะครับแห้งครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูใต้ฐานนะครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับ ตะไบเก่านะครับ นี่ แล้วก็ตะไบนะครับตะไบไปทางเดียวกันนะครับ เป็นตะไบรอยตะไบของช่างนะครับน้องไม่ใช่ตะไบแบบ มั่วๆซั่วๆนะครับจะตะไบไปทางเดียวกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับเนาะ ก็เลยนะครับ มา ลงกล้องนะครับส่องกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องเก่งพรพ่อโสธรให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ